ถึงตรงนี้ก็สามารถพูดได้ว่ามันจบเรียบร้อยใช้คำว่า 100% ได้แหละครับแม้ว่าจะยังไม่ได้มีภาพการชูเสื้อการเซ็นสัญญามาให้เราเห็นกันแต่การที่ทั้งสโมสรวูฟแฮมตันรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการแถลงอย่างเป็นทางการของทั้งสองสโมสรว่ามาเธอุส คุนญ่านั้นได้ออกจากวูฟแฮมตันและตัวคุนญ่ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยมันก็สามารถทำให้แฟนบอลสามารถตีความกันได้ไปเลยว่าฤดูกาลหน้ามาเธอุส คุนญ่าจะเป็นผู้เล่นปีศาจแดงแน่นอนและนี่คือดีลผู้เล่นขาเข้ารายแรกประจำซัมเมอร์ 2025 นี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและรูเบน อัลโมริมนั่นเองครับโดยเมื่อวานนี้ครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้มีการประกาศให้แฟนๆได้รู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสามารถคว้าตัวมาเธอุส คุนญ่ามาร่วมทีมจากวูฟแฮมตันด้วยราคา 62.5 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยโดยที่ตัวนักเตะนั้นจะเซ็นสัญญา 5 ปีนั่นคือถึงปี 2030 บวกออปชั่นเพิ่มอีก 1 ปีนั่นเองครับส่วนเรื่องรายละเอียดการจ่ายก็อย่างที่เรารู้กันมาตลอดตรงนี้สโมสรไม่ได้แจ้งไม่ได้แถลงแต่ว่าใครที่ตามข่าวกันมาตลอดก็น่าจะรู้ว่าเงินค่าฉีกสัญญา 62.5 ล้านปอนด์นั้นจะถูกแบ่งเป็น 3 ก้อน ก้อนแรกจะจ่ายทันทีที่ปีศาจแดงมีการประกาศคว้าตัวก็คือตอนนี้ซัมเมอร์นี้นั่นเอง ส่วนก้อนที่ 2 กับ 3 ก็คือหลังจบฤดูกาลหน้าและฤดูกาลถัดไปนั่นเองครับตรงนี้ก็สามารถช่วยพยุงเรื่องการเงินสโมสรเรื่องกระแสเงินสดได้ แต่ตรงนี้แม้ว่าจะมีการแบ่งจ่ายแต่เรื่องกฎการเงินเรื่อง PSR อะไรพวกนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องทำแบบระมัดระวังเช่นเดิมครับไม่ใช่ว่าพอแบ่งจ่ายแล้วกูจะแบบอูฟู่ใช้เท่าไหร่ก็ได้แบบนั้นไม่ได้นะเพราะยังไงมันก็ยังมีกฎการเงินคอยควบคุมอยู่ดีเนาะทีนี้ครับส่วนเรื่องวีซ่าใบอนุญาตทำงานหรือการลงทะเบียนนั้นตามรายงานของลอรี่วิทเวลจากเดเลติกเขาบอกไว้แบบนี้ทุกอย่างตรงนี้มันจะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อตัวมาเธอุส คุนญ่านั้นจบภารกิจกับทีมชาติบราซิลแล้วก็มีการเดินทางกลับมายังแมนเชสเตอร์อีกครั้งหลังจากเขาไปพักร้อนแล้วนั่นเองก็เรียกว่าตอนนี้ให้คุนญ่าไปทำภารกิจของตัวเองไปก่อนเรื่องการยืนยันคว้าตัวทำไปเรียบร้อยแต่เรื่องเอกสารใบอนุญาตทำงานการมาเปิดตัวชูเสื้อก่อนหลังจากจบพักร้อนหลังจากจบภารกิจกับทีมชาติค่อยว่ากันหลังจากนั้นก็ได้เพื่อเป็นการให้เวลานักเตะได้ไป enjoy ก่อนเพราะว่ายังไงคุนญ่ามาตั้งแต่ pre-season วันแรกอย่างแน่นอนครับและนอกจากนี้ครับก็จะมีอ้างอิงจากทางสกายสปอร์ตที่อ้างแหล่งข่าวอีกว่าตัวมาเธอุส คุนญ่านั้นรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นที่เข้าใจกันว่าสโมสรปีศาจแดงนั้นประทับใจมากกับความปรารถนาของแข้งชาวบราซิเลียนรายนี้ที่เขาพร้อมจะย้ายมาร่วมทีมโดยที่ไม่ได้สนใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ไปลุยบอลยุโรปหรือไม่ก็ตามซึ่งเชื่อว่าไอ้ข้อแม้ตรงเนี้ยมันก็ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงหลายคนนี่พูดแล้วก็รักตัวคุนญ่ากันมากเลยว่านักเตะมีใจแบบนี้แหละที่ยูไนเต็ดนั้นต้องการแต่ผมขอย้ำเหมือนเดิมอีกครั้งว่ามีใจอย่างเดียวไม่พอต้องมีฟอร์มการเล่นที่ดีและมีความเป็นมืออาชีพด้วยนะพวกเราถึงจะยิ่งเทใจเชียร์คุนญ่ากันเต็มที่เกิน 100% อย่างแน่นอนเอาเป็นว่าครับเรื่องของคุนญ่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันปิดประตูจบลงเป็นที่เรียบร้อยคุนญ่านั้นจะเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมงานของลูเบน อัลโมริมอย่างแน่นอนส่วนประเด็นเรื่องเบอร์เสื้อเนี่ยยังไม่มียืนยันจากสโมสรไอ้ภาพที่เราเห็นว่าเขาใส่เบอร์ 10 หรือจะสวมหมายเลข 10 ให้ปีศาจแดงเนี่ยมันยังเป็นเพียงแค่การคาดการณ์บนโลกโซเชียลมีเดียเท่านั้น เนื่องจากสถานการณ์ของคุนย่ากับมาคาแรดฟอร์ดมันดูจะสวนทางกัน ตอนนี้คุนย่าสวนมาแล้วแต่แรดฟอร์ดยังไม่ได้สวนออก ต้องรอดูเรื่องอนาคตของมาคาแรดฟอร์ดกับตัวเลขค่าตัว 40 ล้านปอนด์ว่าจะมีใครสนใจไหม ซึ่งอาจจะมีใครสนใจเนี่ยเราไม่รู้ แต่ที่แรดฟอร์ดสนใจคือบาร์เซโลนาซึ่งตัวบาร์เซโลนาตามกระแสข่าวเล่าลือเขาก็บอกกันมาตลอดว่าทางบาร์ซ่านั้นสนใจแรดฟอร์ดจริง แต่ประเด็นคือพวกเขาไม่ได้พร้อมจะจ่าย 40 ล้านปอนด์เพียงแต่แค่อยากจะยืมตัวไปใช้งานก่อนก็เท่านั้น ตรงนี้แหละครับที่เป็น conflict หรือเป็นปัญหาที่ปีศาจแดงต้องรอดูครับว่าจะไปแก้ไขมันยังไง ทีนี้เราย้อนกลับมาเรื่องดีลมาด้วยคุนญ่าผมไม่แน่ใจเพื่อนๆต้องการชื่นชอบมากน้อยกันขนาดไหน ส่วนตัวผมเองผมพูดอยู่เสมอว่าผมอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปคว้าตัวมาเธอคุนญ่ามาประเด็นตรงนี้ผมมองแค่เรื่องในสนามกับผลงานที่เกิดขึ้นกับวูฟแฮมตันฤดูกาลที่ผ่านมาล้วนๆไม่ได้มีเรื่องนอกสนามไม่ได้มีเรื่องพฤติกรรมหรือทัศนคติเพราะเรื่องเหล่านี้ยังเป็นเรื่องที่ถูกตั้งคำถามว่าปีศาจแดงจะสามารถควบคุมคุนญ่าได้หรือเปล่าหรือตัวคุนญ่าเนี่ยจะควบคุมตัวเองได้ดีมากน้อยแค่ไหนในการมาทำหน้าที่ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องพวกนี้เราไม่สามารถคาดเดากันได้นอกจากนี้ก็จะมีอดีตผู้ช่วยโค้ชที่เคยทำงานกับคุนย่าก็มักจะบอกว่าคุนย่าเนี่ยเป็นประเภทนักเตะที่มีความ artist มีความเป็นศิลปินมากกว่าจะไปเชื่อฟังโค้ชหรือเล่นตามแท็กติกบางคนก็มองอนาคตกันว่าไม่แน่ว่าคุนย่าอาจจะเป็นระเบิดเวลาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้หรือมองในมุมกลับกันไอ้มุม artist หรือมุมศิลปินของคุนย่าเนี่ยมันก็อาจช่วยเติมเต็มปีศาจแดงให้มีสีสันมากขึ้นก็ได้หรือไอ้เรื่องความวู่วามความอารมณ์ร้อนบางอย่างบางมิติบางแง่มุมหรือบางสถานการณ์ก็อาจจะเป็นการเติมเชื้อเพลิงดีๆในห้องแต่งตัวก็เป็นได้ถ้าถูกหยิบจับมาใช้ให้มันถูกต้องนะตรงนี้อยู่ที่ว่ามาแล้วมันจะเป็นยังไงเท่านั้นครับทุกอย่างคือการคาดการณ์และคาดเดาเท่านั้นสิ่งเดียวที่เราสามารถพูดได้ก็คือคุนย่ามาอยู่กับปีศาจแดงเป็นลูกทีมของรูเบน อโมริมเล่นในตำแหน่งหลังกองหน้าแน่นอนเขาสามารถเล่นกองหน้าได้จริงแต่ว่าถ้าจะใช้ประโยชน์สูงสุดจากตัวเขาเขาควรเล่นในตำแหน่ง double ten เพราะนี่คือตำแหน่งที่รูเบน อโมริมนั้นให้ความสนใจและปีศาจแดงไปซื้อเขาเข้ามาฉะนั้นการบอกว่าคุนย่าเล่นกองหน้าได้น่าจะมีการ adapt ไปใช้ผมว่าถ้าไม่จำเป็นเราใช้ตำแหน่งที่เขาถนัดดีกว่ารวมถึงนักเตะคนอื่นๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นประเด็นอัปเดตเรื่องของบรูโน่ เฟร์นันเดสครับที่มันก็ยังไม่จบก่อนหน้านี้เราเคยรู้กันว่า 72 ชั่วโมงจะได้คำตอบแน่นอนกลายเป็นว่าเวลานี้รายงานอัปเดตว่าอัลฮิลาลให้เวลาปีศาจแดงให้เวลาบรูโน่ถึงวันศุกร์นี้เอ๊ะไม่รู้ว่ามันเป็นกำหนดเวลาเดิมหรือมันถูกยืดออกไปอันนี้ไม่แน่ใจแต่ตามรายงานของเบนจาคอบเขาบอกไว้แบบนี้ครับตอนนี้ทางสโมสรอัลฮิลาลนั้นเชื่อว่ารายละเอียดดีลกับบรูโน่ เฟร์นันเดสนั้นมันใกล้จะจบลงแล้วหลังพวกเขามีการพูดคุยกันในเชิงบวกมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยตอนนี้ทางบรูโน่กำลังปรึกษาพูดคุยกับครอบครัวของเขาซึ่งนี่คือเหตุผลสำคัญมากๆที่จะตัดสินใจว่าบรูโน่นั้นพร้อมตกลงย้ายออกจากปีศาจแดงไปอยู่กับอัลฮิลาลหรือไม่ และการไปครั้งนี้มันเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของครอบครัวเขาด้วยหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้จะไม่ใช่แค่การตัดสินใจแค่เรื่องฟุตบอลอย่างเดียวเท่านั้น โดยทางอัลฮิลาลนั้นต้องการคำตอบสุดท้ายภายในวันศุกร์นี้ ส่วนไอ้เรื่องข้อเสนออย่างเป็นทางการที่อัลฮิลาลยื่นให้ปีศาจแดงนั้นถึงเวลานี้มันยังไม่มีนะครับ เพราะมันก็เป็นปกติอย่างที่เคยบอกว่าไอ้เรื่องข้อเสนออย่างเป็นทางการจะยื่นให้ปีศาจแดงก็ต่อเมื่ออัลฮิลาลนั้นได้คำตอบจากตัวบรูโน่และเอเย่นแล้วว่าบรูโน่จะตอบตกลงย้ายแน่นอน หลังจากนั้นอัลฮิลาลก็ค่อยร่างข้อเสนอและยื่นมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ตอนนี้ทางอัลฮิลาลนั้นก็เชื่อว่าการขายมันจะเกิดขึ้นแน่หากว่าบรูโน่ต้องการย้ายทีมด้วยตัวเอง แม้ว่าทางปีศาจแดงจะยังคงยืนกรานอยู่เสมอว่าพวกเขาไม่ต้องการขายกัปตันทีมคนนี้ออกจากทีมไป ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นที่เชื่อกันครับว่าตัวรูเบน อมริมนั้นมีความต้องการจะให้บรูโน่อยู่กับทีมต่อไป แต่ส่วนของสโมสรปีศาจแดงพร้อมจะปล่อยบรูโน่ออกจากทีมแน่นอน ถ้านี่คือความต้องการของกัปตันทีมปีศาจแดงคนปัจจุบันครับ นอกจากนี้ก็จะมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนที่บอกว่าเอเย่นของบรูโน่ปัจจุบันนี้กลับมาอยู่ที่ยุโรปแล้ว แล้วก็จะมีการติดต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อพูดคุยชี้แจงเรื่องอนาคตของบรูโน่กันต่อ โดยทางอัลฮิลาลนั้นมองว่าบรูโน่เป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับโปรเจกต์ของพวกเขา และพวกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคว้าตัวบรูโน่ไปร่วมทีม นี่คืออัปเดตบนหน้าสื่อบนหน้าข่าวทั้งหมด ซึ่งเราใช้คำว่ามันไม่มีอะไรคงไม่ได้หรอกครับ ใช้คำว่ามันมีอะไรให้ติดตาม แต่ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าแตกต่างไปจากเดิม ตอนนี้สิ่งที่มันแตกต่างคือตัวบรูโน่ไม่ได้อยู่กับสโมสร ไม่ได้อยู่ในความดูแลของอาโมริมหรือบอร์ดบริหารแล้ว ปัจจุบันบรูโน่มีการเดินทางกลับโปรตุเกสแล้วก็ไปฝึกซ้อมกับทีมชาติเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมันหมายความว่าการพูดคุยการโน้มน้าวใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือบุคลากรของพวกเขาจบแล้วครับ ปัจจุบันนี้บรูโน่ไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่ที่โปรตุเกส สิ่งที่น่าห่วงกังวลสำหรับแฟนปีศาจแดงที่ไม่อยากให้บรูโน่ย้ายก็คือ พวกบรรดาผู้เล่นจากอัลฮิลาลนั้นมีเวลาพูดคุยและอยู่ร่วมกับบรูโน่บางคนไม่แน่ใจว่าอาจจะมีโน้มน้าวอาจจะให้คำปรึกษาอะไรทั้งกับตัวบรูโน่รวมถึงครอบครัวบรูโน่ก็เป็นได้ เมื่อวานนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของรูเบนเนเวสกับมีการสัมภาษณ์ออกสื่อเลยว่าถ้าผมสามารถพูดคุยหรือชักชวนผู้เล่นโปรตุเกสมาอยู่ที่อัลฮิลาลได้ ผมก็อยากจะชวนทุกคนมาเล่นให้กับสโมสรของเรา และนอกจากสัมภาษณ์ของรูเบนเนเวสอีกสิ่งหนึ่งที่แฟนๆอาจจะมีความวิตกกันบ้างไม่มากก็น้อย นั่นคือชาวคันเซโลนักเตะของสโมสรอัลฮิลาลที่แม่มีรูปอยู่ใน IG โพสต์ร่วมกันอยู่ด้วยกันแล้ว 2 คนเนี้ยถ้าใครติดตาม IG ส่วนตัวบรูโน่มาตลอดก็จะรู้ว่าตัวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสและชาวคันเซโลนั้นพวกเขาสนิทกัน ทุกครั้งที่มีการหยุดพักผ่อนมีการเดินทางไปแคมป์ทีมชาติ 2 คนนี้ก็จะอยู่ร่วมเฟรมเดียวกันทำกิจกรรมร่วมกันหรือมาเจอกันอยู่เสมอ มันก็ยิ่งทำให้วิตกกันได้เลยครับว่าชาวคันเซโลยังไงก็ต้องพูดคุยเรื่องนี้กับบรูโน่และครอบครัวของบรูโน่อย่างแน่นอน ซึ่งปัจจุบันตอนนี้สิ่งที่แฟนๆปีศาจแดงทำกันได้ก็คือการเฝ้ารอจนถึงขีดจำกัดของอัลฮิลาลนั่นแหละครับและการตัดสินใจของบรูโน่ครั้งนี้แฟนๆปีศาจแดงบางคนอาจจะรู้สึกเฮ้ยย้ายเลยก็ได้หรือจะไม่ย้ายก็ชัดเจนหน่อยตรงนี้ก็อาจจะต้องใจเย็นแล้วก็ให้เวลาเขาไปคิดหน่อยเพราะต้องไม่ลืมครับว่าปัจจุบันนี้สำหรับบรูโน่เนี่ยนี่ไม่ใช่การคิดและตัดสินใจเพื่อตัวเขาเองอย่างเดียวและมันไม่ใช่แค่เหตุผลทางฟุตบอลแต่มันคือการคิดและตัดสินใจเพื่อครอบครัวของเขาด้วย วัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปการเรียนการไปใช้ชีวิตการกินอาหารการใช้ชีวิตต่างๆทุกอย่างของครอบครัวบรูโน่มันจะเปลี่ยนแปลงไปหมดฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าการจะเดินทางออกจากที่นี่เพื่อไปใช้ชีวิตกับอีกที่วัฒนธรรมที่แตกต่างอะไรที่มันแตกต่างไปหมดการใช้ชีวิตของเด็กๆก็เป็นเรื่องที่ต้องมานั่งคิดนั่งพิจารณากันเหมือนกันรวมถึงภรรยาของบรูโน่จะโอเคจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ให้เวลาครอบครัวให้เวลาบรูโน่ได้คิดได้ตัดสินใจกันหน่อยครับแฟนๆบอลปีศาจแดงที่รู้สึกว่าเอ้ยรำคาญทำไมมีแต่ข่าวทำไมมันไม่ชัดเจนสักทีผมบอกให้แบบนี้ครับว่าเรารอทีเดียววันศุกร์เลยก็ได้ใครไม่อยากตามข่าวรู้สึกรำคาญข่าวอัปเดตปิดไปเลยครับไม่ต้องไปตามรอคำตอบบทสรุปสุดท้ายวันศุกร์เลยก็ได้เพราะทุกวันนี้ไอ้ที่ breaking กันอะมันไม่ได้มีอะไรคืบหน้าแล้วครับตัวเอเย่นบรูโน่กลับมายุโรปแล้วก็มาแจ้งพูดคุยกับบรูโน่มาพูดคุยกับสโมสรตัวบรูโน่ไปอยู่โปรตุเกสไปปรึกษากับครอบครัวตอนนี้ให้เวลาพวกเขาทางสโมสรชัดเจนไม่ได้อยากขายแต่ถ้าบรูโน่จะย้ายก็พร้อมขายทันทีเรื่องมันมีแค่นี้ทุกอย่างรอแค่ final ตัดสินใจสุดท้ายแค่นี้ครับใครรำคาญไม่ต้องไปตามแล้วทีนี้เรื่องที่น่าสนใจคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนอกจากตำแหน่งของมาตุคุนย่าแล้วพวกเขายังต้องการตำแหน่งหลังกองหน้าเพิ่มมาอีกหนึ่งคนซึ่งนี่คือเรื่องที่เราคุยกันมาตลอดครับและชื่อที่มันชัดเจนเสมอก็คือไบรอัน เอ็มบูโมดีลตรงนี้ส่วนตัวผมไม่แน่ใจว่าปีศาจแดงเนี่ยอาจจะสนใจจริงแต่ว่าจะทำการเดินดีลจริงจังต่อเมื่อบรูโน่ย้ายทีมหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันหรือถ้าบรูโน่ไม่ย้ายก็อาจจะไม่เอาเอ็มบูโมก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเพราะเราเห็นแต่ทิศทางข่าวแต่เรายังไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจนเลยส่วนสถานการณ์ของเอ็มบูโมก็เหมือนเดิมครับมีนิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจแล้วก็มีแว่วมาว่าอาร์เซนอลนั้นก็ให้ความสนใจเหมือนกันแม้จะมีรายงานก่อนหน้านี้จากทางเบนจาคอบที่บอกว่าเอ็มบูโมไม่ได้โฟกัสที่ว่าสโมสรปลายทางต่อไปเนี่ยจะต้องไปเล่นบอลยุโรปเท่านั้นหรือต้องไปแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นเขาสนใจที่เรื่องโปรเจกต์ฟุตบอลแผนงานระยะยาวมากกว่าไม่ได้โฟกัสแค่บอลยุโรปอย่างเดียวตรงนี้มันก็จะมีความคล้ายคลึงกับมาทุคุนย่านั่นเองแต่ประเด็นสุดท้ายอย่างที่เราบอกกันนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าแผนงานยูไนเต็ดเนี่ยต้องการเอ็มบูโมมาเติมเต็มแม้ว่าบรูโน่จะอยู่หรือไปและเอามาเล่นร่วมกับคุนย่าเมสันเมาส์หรือว่าสุดท้ายแล้วรอบรูโน่ถ้าบรูโน่ไปก็จะเอาเอ็มบูโมมาเพื่อเป็นตัวแทนเติมเกมลุกให้อโมริมกันแน่ตรงนี้เดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับนอกเหนือจากนี้ประเด็นกองหน้าตัวเป้าก็มีแต่ข่าวว่าปีศาจแดงเนี่ยเอาแน่ๆยังไงก็เสริมแน่ๆซึ่งเป็นเรื่องปกติกองหน้ายิง 4-5 ลูกเฉพาะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาปัญหาจบสกอร์คือปัญหาตัวแดงแล้วใหญ่ที่สุดถ้าเกิดจะบอกว่าปีศาจแดงยังไงก็ไม่ลงตลาดกองหน้าไม่เสริมแล้วก็จะโดนแฟนบอลถล่มด่ากันอย่างแน่นอนถ้าทำแบบนี้และฤดูกาลหน้าก็อย่าไปหวังเลยครับถ้าเรายังพึ่งพาแค่ลาสมุสฮอยลุนคนเดียวโดยรายชื่อบนหน้าสื่อมันยังเป็นหน้าเดิมเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์เยอเคเลสวิกเตอร์โอซิมเฮนรวมถึงเบนจามินเซสโกยังไม่ได้มีหน้าใหม่แล้วก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนว่า รายชื่อที่ให้ความสนใจจะเดินดิวใครกันแน่แบบจริงจัง ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ดิวของบรูโน่ เฟร์นันเดสมันอยู่ในเฟสไหนสำหรับสโมสร เป็นเพียงแค่การรับรู้และรอการตัดสินใจ หรือเป็นการรับรู้แบบที่มีผลต่อแผนงานอนาคตและการตัดสินใจด้วย ตรงนี้ก็เลยอาจจะต้องรอคำตอบกันนิดนึงสำหรับวันนี้ แต่ถ้าพรุ่งนี้มะรืนนี้มีอะไรชัดเจนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากนี้ครับ ส่วนเรื่องขาออกทุกอย่างเท่าเดิม มีแค่แว่วๆว่าการนาโชเนี่ยจากที่ตั้งใจจะเอา 60 อาจจะเหลือแค่ 40 ล้านปอนด์ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะจริงเท็จแบบไหน และปีศาจแดงจะโอเคหรือเปล่า รอติดตามกันต่อไปครับซัมเมอร์นี้ยังอีกยาวไกลอย่างที่บอก และทั้งหมดนี้คือแฟนผีมีเรื่องเล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนครับ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับ วันนี้ผมชาติแฟนบอลลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ